บักซ่าจะบ่หึงเดี๋ยวมันเนี่ยเอา
เอาหึงยังเขาได้
Wow.
มึงมันท้อสองใจแน่ๆเลย
มั้ยยัง ข่อยบ่หึง
มึงมามาบริษัทเอาตอบกูดิตอบเร็วๆมึงโนเมตา
ข่อยบ่ผู้ใด ไม่ ข่อยบ่มักผู้ใด
บังตากู มึงหักพูดไร มาบักซ่าหรือมาบักตรงโอ้มาบักที่สัก
เรา เราหาเจ้าของเราที่จกตาไป
เนี่ย
ที่ว่าผิด มึงมาบักซ่าหรือมาบักที่สัก
กูมักผู้ใด
บังตัวบังตา
กูฮักตัวเอง
แล้วแต่
ค่ะ
จับมือก่อน
แท็กทีม แท็กทีมเลยจังซี่
เออ
ไอ้ต้นแคร์แล้วก็ไอ้ก็บอกว่า
แล้วแต่
เจ้าก็ฮักผู้ใดจะเอาโลด
อืมนี่เลยแล้ว
ก็บ่เอาผัว
เนมตัวต้องไม่เปลี่ยนนอนเด้
ไม่
เนมตัวพูดไม่ถูกนะ
ไม่ก็นั่งก็มาหัว
โตผิดนะ
จะมาก็ได้ก็
ปากเปหักผู้นี่บอ
ผู้นี้ฮักผู้นั้น อาเสียได้นะ
เนม เนม
นี่ซะว่าคนถึกศูนย์
เนมตัวว่าบ่ถูกละตัวผิดตัวต้องมีผู้บ่าวไอ้ที่สักคือหักตัวไหม เรียกหักตัวเด้อ
ฮักเขาก็บ่เอาหวยนั่นล่ะ ฮักข่อยตัวเจ้ามีบักตรงนี้จะไปเอากับเราเฮ็ดหยังจะคือบ่ถิ่มจะคนแน่ โอ้
เก็บไว้ทั้งสองแหม
เจ้าบ้า